มาเวลมาเวล <laughs> เออ ลองชนกัน <laughs> นี่คือการเหาะมา เออระวังชนตา <laughs> ไปไปขอบคุณครับไป <laughs> ไป
ลงพักชน
ชนชนชน ไป
พี่เรามิเกลไม่มาเหรอ
พี่ก้าวได้มาหนูพี่ก้าวยืนระวังชนน้อง ระวังชนกัน <laughs> เกือบแล้ว พี่พุทธยืมได้ป่ะ ไปไป พี่แก้วชู พี่แก้วถ่ายมาตรงนี้ ทำแบบ พลิกล็อกได้ป่ะ ทำแบบยังไงเขาพลิกล็อกยังไง
เอาเรื่อง ทำ
ที่แบบ แบบเนี้ย
ไม่ได้
เหรอนี่ดูน้องมาเวลดูเทพเทพหน่อยนึง แบบเหาะมา ไปทำยังไงพี่แก้ว
อุ้ย
ไหน
ทำอันนี้ได้แล้วก็ เอาเรื่องของเล่นหน่อย เอาไปใส่ให้ยาย
เล่นยังไงพี่พุทธ มา น้องมาเวลเหาะมา เย้ มาเวลมาฝั่งนี้เร็ว
มิเกลอยู่
ระวังนะลูกระวังนะ
เกลอยู่ตรงนู้น
เอาพี่เกลมาระวังนะบ่า
พี่มิเกลมาแล้ว
ปามาเวล
มิเกลเดินมา มิเกล
ระวังนะลูก มาเวลมาเวล เออ ลุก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 มาลูก หนูจะกลับแล้วเหรอลูก อ่ะสวัสดีเพื่อนๆก่อน เนี่ยสวัสดีนี่ดูกล้องด้วย
สวัสดีครับ
<laughs>